กลุ่มปตทเดินหน้าสร้างรอยยิ้มให้เกษตรกรไทยฝ่าวิกฤตโควิด สิบเก้า ผ่านโครงการขายผักวังจันทร์ออนไลน์ผ่าน เอ็น จี วี Marketplace ช่วยเหลือกลุ่มผู้ผลิตที่เป็นเกษตรกรและชุมชนที่มีผลผลิตค้างสต็อกจำนวนมากแม้ขณะนี้สถานการณ์โควิด สิบเก้า จะดีขึ้นแต่ประชาชนไม่สามารถออกมาจับจ่ายใช้สอยได้ตามปกติปตท.จึงพร้อมเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยเหลือโดยขอเป็นตัวกลางช่วยเกษตรกรนำสินค้ามาจำหน่ายทางออนไลน์ให้สามารถระบายผลผลิตออกสู่ตลาดสำหรับโครงการขายผักวังจันทร์ออนไลน์ผ่าน เอ็น จี วี Marketplace เป็นการเชิญชวนอุดหนุนเครือข่ายสมาชิกโครงการวังจันทร์ร่วมรักปลูกผักแบ่งปันอำเภอวังจันทร์จังหวัดระยองที่มีสมาชิก เจ็ดสิบห้า ครัวเรือนและ สาม โรงเรียนซึ่งเริ่มต้นทำการเกษตรเพื่อดำรงชีวิตจนสามารถเสริมสร้างอาชีพจากการจำหน่ายผักสดออนไลน์ภายใต้ชื่อร้านค้าผักวังจันทร์ปกติจะตั้งขายอยู่ที่สถานีบริการน้ำมัน พี ที ที Station ป่ายุบในแต่ช่วงนี้ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า จึงได้ร่วมมือกับ เอ็น จี วี Marketplace ของปตท.เพิ่มช่องทางจำหน่ายผักออนไลน์โดยสามารถสั่งซื้อได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ผักวังจันทร์ ดอท คอม หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็น จี วี มาร์เก็ตเพลส ดอท คอม หรือสั่งซื้อผ่านหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า สอง สี่ ศูนย์ หก ศูนย์ สาม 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 หรือ ศูนย์ แปด สี่ แปด เจ็ด สี่ สี่ สอง ศูนย์ สอง โดยเปิดพรีออเดอร์ทุกวันจันทร์ถึงวันพุธและจะส่งทุกวันศุกร์ใน สาม จังหวัดได้แก่กรุงเทพมหานคร นนทบุรี และปทุมธานีทั้งนี้ปตท.พร้อมอยู่เคียงข้างเกษตรกรและเป็นกำลังใจให้ทุกฝ่ายผ่านวิกฤตครั้งนี้ไปด้วยกันสานพลังใจ We Fight Together.